ไม่มีคนรู้หรอก
อืม
รู้แม่คนเดียว
อืม
ว่ามีสมบัติอยู่ตรงนั้น
อืมที่แม่บอกว่าแม่รู้เนี่ยจุดที่ว่ามันเจอสมบัติคนโบราณเนี่ย
หอที่โคก
อืม
โคกบ้านลุงอ่ะ
อืม
ข้างก็ไผ่
อืม
ติดก็ไผ่เลย มันมีก็ไผ่กั้น
อืม
เจอทีแรกลุงเวียน
อืม อืม
ลุงเวียนก็นั่งนั่งขุด มืออยู่ไม่ตกเนี่ย
อืม
ไปเจอเอา ตุ้มหู
อืม
ลอยขึ้นมา
อืม เป็นทองเหรอ
เฮ้ยกูได้ตุ้มหู
อืม
ไหมน หิมนยังอายุน้อยอยู่ โรงเรียนได้ทางนี้นะ
อ่าฮะ
นี่คลอง
อืม
อีเบียมันไปทำอะไรเนาะ เฮ้ยกูได้แหวนวงหนึ่ง
อืม
พลอยสีแดง แหวนประดับ
อืม
อีเบียบมันได้ ใส่ป้อเลย
อืม สวยเลยนะ
แล้วก็ไม่หากัน
อืม
แม่ก็ไม่หา
อืม แต่รู้จุด
หาอีกก็คงได้
อืม
นี่ มันไปคุ้ยเขี่ยดินนะ มันโผล่มา
อยู่ฝังในดิน
แล้วลุงหนอมก็ลุงเหยี่ย
อืม
เขาอาบน้ำหัวกระได ลุงเหยี่เขาดำ กำดินขึ้นมา
อืม
แหวนติดมือมา
แหวนติดมือมาเลยอืม
ลุงหนอมบอกเดี๋ยวกูจะเอาหัวขึ้นมา
อืม
ดำไปกำมาอีก
อืม
ลุงหนอมได้หัว
ได้หัวแหวนอืม
เป็นแหวนเพชร
โอ้โห
พลอย โดน
แสงเนี่ยนะอืม
แสงอาทิตย์เนี่ยวาวจะ
โอ้โห อืม
ใส่
อืม
พ่อเขาใส่
อืม อืม
เดินไปไหนเงี้ยเห็นที่นิ้ววาวจ้ะ
สวยเลย
แล้วไปบ้านกลุ่มเดินกลางทุ่ง
อืม
พลอยร่วงหาย มาบ้านไม่มีพลอยเดินกลับไป
<laughs> ไปหา
กลับไปทาง
ทางเดิมอ่า
ที่เดิน แสงอาทิตย์มันก็ส่อง
เจอไหม
พลอยมันก็
สว่างมาเห็น
สว่างขึ้นมา
เออ
ได้
ได้คืนโอ้โห
คืน
เออของที่มันอยู่ใต้ดินน่ะของที่อยู่ในดินน่ะมันเป็นของใคร
ไม่รู้ของใครมัน
เหรอ
อยู่จมดิน
อืม
เมื่อแรกมันมีผ้าป่ากลางคืนนะ
อ่า
เขามา
มาทำบุญเนี่ยเหรอ
มานั่นผ้าป่ามาลอยเรือคุยกันนะ
อืม อืม
แล้วคงล่วงนะ
อืม มาร้องเพลงเรือเพลงฉ่อยอะไรเงี้ยเหรอ
คงล่วง คงล่วงแล้วเอาไม่ได้น้ำมันเยอะ
น้ำมันสูงอะนะอืมมีคนอื่นเขารู้ไหมเนี่ยจุดตรงนั้นอ่ะ
ไม่มีใครรู้อ่ะ
อืม
ก็รู้ตอนนั้น
อืม
พอนานๆไปเขาก็ลืม
อ๋อ
ลืมหมด
อืม
แม่จำได้อยู่คนเดียว
อืม
ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมีสมบัติ
อ่า